สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้ มาพบกันเหมือนเดิม นะฮะกับชวนทุกตัวองค์นะกับผมราชสีห์ ก็เข้าสู่ที่ห้าสามสิบนะครับยังไงก็เดิมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกดเป็นมาด้วยนะครับนะฮะ นะฮะก็เหมือนเดิม เด่นทุกขายทุกองค์ตามสโลแกนเลยนะครับชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์เข้ามานะครับหรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่งนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างที่คอมเมนต์ใต้คลิปเข้าไลน์สอบถามมาได้นะจ๊ะนะจ๊ะอ่ะ เหมือนเดิมครับวันนี้เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับมีอะไรมาแบ่งปันพี่ๆนะครับมาให้พี่ๆชมมั่งนะเลยวันนี้ เรามากับองค์แรกนะครับเป็น นะฮะนี่ครับ นะครับ นะครับวัดพลับนะครับนี่นะครับ นี่ฮะ ปฐมบทนะครับของผงสมเด็จวัดระฆังนะครับนะท่านเป็น เอ่อเขาเรียกว่าปรมาจารย์นะ นะครับเป็นอาจารย์ของ สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนั่นเองนะครับสังฆราชสุขไก่เถื่อนนะท่านเป็น เรียกว่าต้นฉบับของผงสมเด็จนะครับนะ พระเนื้อผงนั่นเองนะครับนี่พิมพ์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์เสมาครับพิมพ์วันทานะพี่นะนะครับนี่ พิมพ์นอนหรือพิมพ์ยืนนะฮะดูคล้ายอย่างนี้ก็จะเป็นนอนนะ อย่างนี้ก็จะเป็นยืนนะยืนถือดอกบัวนะครับอย่างนี้ก็เหมือน ปางอะไรใส่ญาตินะเหมือนนอนแล้วก็ไม่แน่ใจนะจะดูยังไงนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะพี่เขาเรียกว่าพิมพ์วันทาเสมานะ นะครับ นะครับนี่สังฆราชสุขไก่เถื่อนนะครับตรงนี้ สวยนะครับถือว่ายังสวยนะครับชีบอกเลยตรงนี้มีบิ่นเนื้อนิดๆตรงนี้นะครับตรงนั้นก็ยังสวยสมบูรณ์เลยครับพระลงกรุนะพี่นะเป็นพระลงกรุนะครับเนื้อก็ ยังว่าเลยเป็นปฐมบทนะครับองค์ต้นฉบับของเนื้อสมเด็จเนื้อผงก็ลือ เนื้อผงดีๆนี่แหละครับเหมือนผงสมเด็จนี่แหละนะครับเป็นจุดจุดกำเนิดต้นกำเนิดของพระเนื้อผงนั่นเองนะครับเนี่ย มาอยู่ใกล้ๆนะพี่นะนะครับตรงเส้นคอนี่จะมีเส้นเอ็นนะนะครับสำหรับพิมพ์ วันทาสีมาตรงนี้นะครับตรงดูชัดจะขึ้นเส้นนะครับนะ นะครับนี่ครับครับไข่นะพระลงกุนะพี่นะนะครับนี่ นะครับเป็นพระลงกรุนะครับ นี่ฮะ เป็นพระหน้าเดียวนะพี่นะนี่ตรงนี้อาจจะมีรอยจิกขึ้นนะไม่แน่ใจนะอาจจะประมาณจิกเล็บจิกขึ้นอย่างนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่า พระ พิมพ์วันทาสีมาเนี่ยจะเป็นพิมพ์หน้าเดียวนะด้านหลังจะเป็นเบี้ยนะคล้ายๆแบบอูมๆนะคือพิมพ์จะแค่นี้นะแล้วเขาจะปั้นเนื้อแล้วกดลงไปนะหลังก็จะอูมนะครับ นะครับนี่ จะไม่มีตะเข็บนะพี่นะพระพิมพ์นี้จะไม่มีตะเข็บจะไม่มีร่องตะเข็บนะพี่นะเพราะว่าพระมีหน้าเดียวนะคือแกะพิมพ์หน้าเดียวแล้วก็ใช้เนื้อกดลงไปนั่นเองนะครับนะ นะครับนี่นะเดี๋ยวมาดูเนื้อหาใกล้ๆนะพี่นะ นี่ฮะนะครับ เนี่ยเนื้อเนื้อเปิดตรงนี้นี่ที่เดียวนะพี่นะ นอกนั้นก็สมบูรณ์หมดเลยนะครับเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย เนื้อกระเทาะบิ่นนิดเดียวอย่างนี้ฮะนะ เนี่ยเห็นเนื้อชัดๆเลยนะพี่นะ ชัดไหมวันนี้ นี่ฮะดูฮะเนื้อเนื้อหานะพี่นะนี่เห็นไหม นี่ฮะนะ นะตรงคอนี่ก็มีเหมือนเส้นเอ็นนะเป็นเส้นๆลงมานะครับนี่วันทาเสมานะครับ วัดพลับนะครับนะ นี่ฮะ นะครับไขเนี่ยก็เหมือนไข เป็นพระกูนะพี่เหมือนไขแบบ อะไรครับบางเงินพรมนะครับนะประมาณกันเหมือนกันนะพี่นะเป็นพระโซนลงกลุ่มนะครับ นะนี่ฮะดูฮะ นะครับนี่ นี่ตรงนี้ก็มีก้อนไขก้อนกรุนะครับนี่ ตรงปลายขานะครับนี่ นะครับนี่ นะครับนี่ นะครับบรรทาเสมานะครับสังฆราชสุขไก่เถื่อนนะพี่นะ นะครับนี่ อ๋อชอบใจทักทายสอบถามราคามาเลยนะครับนี่ ผิวบ้านๆผิวหิ่งๆเลยนะครับนะนี่ไขนะดูไปมันก็เออคิดนึกถึงเหมือนปิลันนะพี่นะเออนะเพราะว่าพระจะโซนลงปลูกจะขึ้นไขประมาณเนี้ย ใช้แบบเชิงแบบ เทียบ แบบอะไรอะเขาเรียกว่า อะไรอะเทียบในการดูเขาเรียกอะไรผมก็ลืมแล้วเขาเรียกแบบ ประยุกต์ประยุกต์เออประยุกต์กันดูนะพี่นะ นะครับนี่ นี่นะครับ นะครับนี่ โอเคแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว มีสายเข้านะครับ กลัวจะเป็นธุระด่วนหรือเปล่านะครับขออภัยแป๊บหนึ่งนะครับ มาต่อกันนะครับ ผ่านไปครับองค์ต่อมาครับเป็น พระสมเด็จนะครับนี่องค์นี้เนื้อแบบ ถือว่าผิวแบบผิวกระแจะเลยเนาะพี่นะ ผิวค่อนข้างเดิมๆเลยนะครับนะ อืมนะครับผิวค่อนข้างเดิมๆเลยนะครับดูฮะ เนื้อกระแจะนะพี่นะดูฮะ รอยเปะรอยตีกพวกนี้แบบ ลักษณะแบบ กดพระตอนแบบเนื้อมันหมาดนะพี่นะดูฮะมันจะเป็นกระแจะเป็นนั่นเลยนะครับดูฮะ นะครับ ดูนะพี่นะนี่ครับ นะลักษณะ แม่พิมพ์นะครับพระ ตระกูลวัดเกตเนี่ยจะเป็นพระขอบกระจกนะพี่นะนี่ฮะเนี่ยเป็นกรอบกระจกนะยกขึ้นมานะครับนะ นี่ฮะนะครับดูฮะ ด้านข้างก็จะ เอกลักษณ์โดยรวมนะด้านข้างวัดเกตนี่ ตัดพิมพ์เสร็จเขาจะมีรอยตะไบนะพี่นะ เรียกเรียกว่ารอยฝนแล้วกันนะพี่นะจะมีการโรยฝนกระดาษทรายอยู่นะครับองค์นี้ก็มีนะครับนี่ เนื้อหาเนี่ยผิว สวยเลยนะครับนี่มีรอยฝนกระดาษทรายอยู่นะพี่นะนะครับองค์นี้นะครับนี่ ผิวนี่เป็นแป้งเลยนะครับคือผิวยังไม่ได้เปิดเลยนะพี่นะพระองค์นี้ได้มาแบบบ้านๆนะพี่นะอยู่ในตลับนะครับ ตลับเลี่ยมใช้อยู่นะพี่นะนะครับนี่ผิวก็เลยแบบ ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับนี่นะเดี๋ยวมาดูเนื้อหาใกล้ๆกันนะพี่นะนะครับนี่พิมพ์นี้เขาเรียกว่า หกชั้นอกตลอดนะพี่นะเป็นพิมพ์รองนะถ้าเป็นพิมพ์หลักก็คือเป็นพิมพ์อันดับหนึ่งก็คือเจ็ดชั้นนิยมนั่นเองนะครับองค์นี้คือพิมพ์รองมานะครับราคาก็ เป็นรองแค่เจ็ดชั้นนิยมนะครับประมาณนั้นแล้วกันนะครับนี่นะครับดูนะครับ นี่ฮะดูว่า พระตระกูล วัดเกตชโยเนี่ยเนื้อจะแก่ตังอิวนะพี่นะนะครับเนื้อหาเนี่ยจะแก่ตังอิวเห็นพี่ๆเห็นไหมเนื้อจะขึ้นไตเลยนะฮะนี่ จะออกฉ่ำๆแก่ตังอิวนะครับนี่ตรงมุมนี้ก็จะมีติ่งนะพี่นะเห็นไหมเห็นชัดเจนนะพี่นะนะครับนี่ผิวแบบเป็นแป้งเลยนะครับผิวแห้งๆแบบเดิมเลย ตรงหูสองข้างนี่จะมีติ่งนะพี่นะนี่นะ นะครับคมชัดนะครับตรงนี้นะครับ ผิวจะออกเหมือนลานๆนิดนึงนะครับเพราะว่าผ้าเปียกๆนะครับเข้าใจว่าน่าจะจดตอนเนื้อเปียกๆมันมานะฮะนี่ลานธรรมชาติเลยนะพี่นะ ดูว่านี่ฮะเนื้อจะแก่น้ำมันนะครับ ตรงจุดนี้ตรงกลางเนี่ยนะครับตรงตรงกลางหว่างหัวเข่าตรงนี้นะตรงปลายเล็บผมเนี่ยขออภัยนะเล็บดำนี่นะครับจะมีติ่งนะฮะจุดนูนๆขึ้นมานะฮะนี่นะนี่เป็นแม่เขาเรียกว่าตำหนิในแม่พิมพ์นะพี่นะนะครับเข่าสองข้างก็จะยกนะครับนี่ นะครับนี่ฮะดูฮะ นี่ฮะดูฮะธรรมชาติเนื้อหานะครับสวยนะพี่นะผิวแบบไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ยพี่ๆก็เห็นเลยนะว่าเนื้อแบบ แห้งๆแป้งๆนะครับเนื้อเนอะๆธรรมชาติเลยนะครับนะ ผิวพระนะครับดูฮะ สภาพพระไม่ได้ใช้เลยนะครับไม่ได้ผ่านเหงื่อผ่านใครเลยนะพระอยู่ในตลับเลี่ยมนะพี่นะเนี่ยจะมีรอยฝนนะพี่นะผมเนี่ย เนี่ยผมส่องให้ดูเห็นรอยฝนนะ นี่นี่นี่พี่ๆเห็นไหมเนี่ยมีรอยฝนนะเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะของวัดเกตนะฮะด้านข้างจะมีรอยฝนพอเขาตัดพิมพ์เขาจะตกแต่งพิมพ์นะครับมีการรอยฝนนะครับนี่ นี่ฮะรอยฝนนะพี่นะ นะครับเรียกว่าฝนกระดาษทรายนะไม่แน่ใจเป็นกระดาษทรายหรืออะไรนะครับเขาก็คือเขาจะมีรอยฝนนะครับนี่นะฮะ นะวัดเกตนะครับ พิมพ์เจ็ดชั้นอกตลอดนะหกชั้นอกตลอดนะพี่นะ เจ็ดหกชั้นอกตลอดนะครับนี่ดูว่า เนื้อจะออกโซนแก่ตังอิวนะเพราะว่าวัดเกตนะจะเนื้อ ส่วนมากจะโซนแก่ตังอิวนะครับ เอาเอาอีกแล้วพี่ๆนะลืมอีกแล้วต่อก่อนทำงานก็ลืมนะครับลืมชาร์จแบตนะพี่นะ นะครับนี่ แบตเตือนแล้วนะครับอ่ะ เอาอีกแล้วนะ งานเข้าอีกแล้วนะกำลังทำงานนะครับดูฮะเนื้อเนี่ยแก่ตังอิวนะพี่นะ นี่ฮะดูฮะโอ้โหเนื้อสวยมากเลยนะพี่นะ เนี่ยครับนี่อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะพี่นะ นะครับชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ สมเด็จวัดเกตชโยนะพิมพ์ หกชั้นอกตลอดนะครับโอเคผ่านไป องค์ต่อมาครับเป็นรูปหล่อมหาชนนะรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะนะครับนี่ พิมพ์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์ไม่มีมือรองนั่งนะน่าจะเป็นพิมพ์ A นะ นะครับเนี่ยพิมพ์ไม่มีมือรองนั่งนะไม่มีมือรองนั่งตรงนี้จะจะมี สามเหลี่ยมคล้ายๆตาพระอินทร์นะพี่นะตรงนี้นะเห็นไหมนะครับตรงใต้หัวเข่านะครับใต้ใต้หว่างขานะครับนะตรงนี้นะครับจะชัดจะมีติ่งขึ้นมานะครับนี่ นะครับดูฮะเส้นแขน อกล่ำนะครับนี่ดูฮะจมูกหน้าตา เนี่ยดูดูนะพี่นะนี่ นะครับ นะครับนี่ฮะดูฮะ สวยนะครับองค์นี้แต่ว่าผมไม่เข้าใจว่าเจ้าของเดิมน่าจะมีการทำผิวหรืออะไรหรือเปล่านะครับว่ากันตามตรงนะพี่นะเพราะว่าอันนี้ต้องดูที่พิมพ์ทรงและดูที่ความชอบด้วยนะพี่นะบางคนเล่นพระบางทีอาจจะไม่เข้าใจนะเห็นพระใหม่ดูนะพี่นะผิวเดิมๆเนี่ยน้ำทองเลยบางทีอาจจะไม่เข้าใจนะพระสวยพระใหม่ไปเอ้ยบางทีไปทำให้มันมันนะไปแช่น้ำยงน้ำยาหรือว่าอะไรเนี่ยทำให้เสีย ผิวโดยรวมนะผิวเดิมไปเนี่ย ถ้าแบบคนเล่นจริงเล่นเป็นจริงเนี่ย การทำอย่างนี้เนี่ยก็จะเสียราคาไปเลยนะพี่นะนะครับนี่ฮะแต่ว่าพิมพ์ฟอร์มเนี่ยโอเคยังยัง ไม่ค่อยเท่าไหร่ยังยังไม่ถึงกับสึกนะแต่ว่าผิวผ้าเนี่ยอาจจะนะเสียไปนิดนึงนะครับนะเนี่ยจากการอาจจะทำเองหรือว่า จะเกิดจากการใช้ก็ไม่ทราบนะพี่นะในได้มาอย่างนี้นะครับเนี่ยใต้ฐานก็จะมีช่อนะพี่นะดูนะพี่นะองค์นี้นะครับ นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะพี่นะดูฮะนี่ครับ น้ำทองเดิมๆเลยนะพี่นะองค์นี้ผมเสียดายนะครับเนี่ยผมพยายามแทะ เอามือเอาเล็บนี่แหละพี่นะไม่ใช่ไม่กล้าเอาของแข็งหรอกนะครับไปแทะเดี๋ยวไปโดนผิวพระนะครับดูน้ำทองนะครับนี่ผมเข้าใจว่าอาจจะใช้ คราบเหงื่อเข้าหรือว่าไปทำน้ำยาอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่นะแต่ว่า พิมพ์พระเนี่ยยังดูได้เลยนะครับดูนะครับดูนี่รัด นะครับจีวรรัด ล่ามรัดนี่โอ้โหดูพี่นะครับนี่พี่ๆดูฮะเส้นสังกติขึ้นนะครับดูฮะ นะครับนี่ นะครับนี่ฮะดูฮะสวยครับนะตรงนี้ไม่ติ่งนะครับดู ดูฮะนี่ นะ พิมพ์นี้อย่างเงี้ยผมบอกเลยนะผมชอบส่วนตัวเลยนะ นะ นี่ฮะดูฮะจมูกไหลนะครับโอ้โหนะครับ สวยจริงนะครับส่วนตัวผม เรียกว่าชอบส่วนตัวเลยแหละนะอย่างนี้นะครับ พิมพ์นี้รู้สึกจะเจอมาสองสามองค์นะนะครับเคยขายได้อยู่นะครับ ก็ คือราคาแบ่งปันนี่แหละนะพี่นะผมขายได้เรื่อยนะนะครับเพิ่งได้เคยได้องค์สององค์นี่แหละนะพิมพ์นี้นะ นะครับไม่ใช่ว่าง่ายได้ง่ายนะพี่นะพิมพ์นี้นะครับ นะครับนี่ฮะอยู่ที่มือนะพี่นะพระอย่างนี้นะครับ บางคนได้แพงขายได้ออก ออกต่อได้แพงก็ถือว่าเป็นเครดิตของเขานะนะครับความสามารถของเขาก็ไม่ว่ากันนะผมก็ขายได้ราคาประมาณนี้ก็ ราคาเคยขายได้ก็โอเคแล้วนะครับนะ เนี่ย ก็คือเนี่ยผมแรงนี้ได้มาเนี่ยไม่เหลือนะพี่นะนะครับเพราะว่าผมก็ชอบส่วนตัวมีคนชอบอยู่เหมือนกันนะครับนี่พิมพ์นี้ นะครับนี่ดูใต้ฐานก็มีคนช่อนะครับนี่ เอกลักษณ์ของพิมพ์นิยมนะจะมีคนช่อนะ นะครับนี่นะครับดูนะพี่นะนี่ฮะ ดูฮะพิมพ์เนี่ยโอ้โหนะครับนี่ดูฮะล่ำนะครับ นี่ฮะรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะพี่นะ นะครับนี่ ดูฮะ เสียดายผิวแค่นั้นเองนะครับองค์นี้โอ้โหถ้าน้ำทองแบบผิวเดิมๆเดิมๆเนี่ยโอ้โหผม เรียกว่า เปิดไม่อายเลยแหละนะครับนะแต่องค์นี้ก็สภาพคือยังสวยยังฟอร์มฟอร์มได้ฟอร์มสวยอยู่นะครับแต่ ติที่ผิวแค่นั้นเองนะครับนี่ นะครับ นะครับชมใกล้ๆอีกทีนึงนะครับนี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะพี่นะโอ้โหนะเอาทักทายสอบถามราคามาเลยนะครับนะ โอเคนะประมาณนี้นะพี่นะ แบบเตือนแล้วนะครับ ไม่รู้จะจบ ทำคลิปจบหรือเปล่าไม่รู้นะนะครับ พี่พอดีมีโทรศัพท์ขั้นนะ กลัว กลัวจะมีเหตุฉุกเฉินนะพอดีก็รับสายไปไม่มีอะไรนะครับ พอดี เอ่อเขาเรียกว่าผู้ชมทางบ้านนะโทรมานะเรื่องพระนี่แหละนะครับอ่ะโอเคนะครับ ผ่านไปครับตรงนี้ องค์ต่อมาครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับนี่ อาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับนี่ดูนะผิวลมเดิมๆเลยนะพี่นะนะครับเหรียญรุ่นนี้เขาเรียกว่าเหรียญรุ่นเก้านะผมดูน่าน่าจะเป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญรุ่นเก้านะอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับนี่เหรียญกลมนะครับ ดูฮะสวยดมเดิมเลยนะพี่นะ นะครับนี่ฮะดูพี่ๆนะ เนี่ยขอบตัดนะครับดูฮะ นี่ฮะดูฮะโอ้โหนะ เนี่ยฮะผิวลมเดิมๆเลยนะครับนี่ เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะฮะรุ่นเก้านะครับ นี่ฮะดูความคมนะพี่นะดูห่วงนะพี่นะ นี่ห่วงนะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งนะพี่นะ ดูฮะตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับ นี่ฮะตัวหนังสือเป็นแท่งนะฮะ เนี่ยลมเดิมเลยนะพี่นะ ลมเดิมเลยนะครับตรงนี้เหมือนจะเขาจะน่าเขาน่าจะจะบอกว่าอะไรเขียน คำว่างามเอกนะน่าจะอ่านแบบนี้นะพี่นะเนี่ยงามเอกนะ ผมก็ยังยังไม่แน่ใจว่าเขามัน จากอะไรนะหรือว่าคนสร้างก็ไม่รู้นะพี่นะนี่งามเอกนะเหรียญงามเอกเขาว่า เขียนว่างามเอกนะพี่นะนี่ครับ นะครับ อะไรมาเลอะตรงนี้อีกนะอุ้ยนะครับโดนเดี๋ยวจะโดนเหงื่อเอานะพี่นะผิวโหดีดูพี่นะผิวลมเดิมๆเลยนะพี่นะดูฮะ ผิวลมเดิมๆเลยเต็มๆเลยนะพี่นะนะครับ ดูฮะ ผิวลมเดิมๆเลยฮะนะ เนี่ยดูเส้นผมโอ้โหนะครับ เนี่ยฮะ สวยเลยนะผิวแบบค่อนข้างเปิดน้อยเลยนะบอกผมบอกไปก่อนนะครับนี่ สวยนะครับผิว นะครับดูฮะนะครับ นะครับเหรียญอาจารย์ฟั่นนะฮะ รุ่นเก้านะครับอ่ะ ชอบใจนะฮะดูผิวนะลมดูฮะลมเดิมๆเลยนะพี่นะ โอ้โหนะครับนะ ดูด้านหลังนะพี่นะนะหูเป็นปิ้นนะพี่นะนี่หูเป็นปิ้นนะครับ หูเป็นปิ้นดูนะหูเป็นปิ้นนะครับนี่ หูเป็นปิ้นเลยพี่นะ นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะพี่นะ นะครับเหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นเก้านะ ชอบใจทักทายสอบถามราคามาเลยนะพี่นะ นะครับนี่ราคาแบ่งปันทุกองค์นะดูให้ชอบก่อนถูกใจค่อยถามไทยราคามานะครับ นี่ฮะ นะครับดูลมเดิมๆเลยนะพี่นะ นี่ฮะพยายามสรรหาของที่สวยนะ มา มาให้มาแบ่งปันพี่ๆนะครับนะ นี่ฮะดูๆนะพี่นะตัวหนังสือเด้งๆเลยนะพี่นะ นี่ฮะดูฮะ โอ้โหลมเดิมๆเลยนะพี่นะอ่ะ นี่ฮะประมาณนี้แล้วกันนะพี่นะ นี่ฮะ ดูฮะลมเดิมทั้งองค์เลยนะครับโอ้โหนะครับเอาชอบใจทักทายสอบถามราคามาให้ดูคมๆเลยพี่นะคมๆเลยครับนะเอาดูให้ชอบก่อนถูกใจถามไถ่ราคามานะครับ ราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะขอบข้างประมาณนี้นะพี่นะขอบตัดนะครับดูฮะ ขอบตัดนะครับประมาณนี้นะพี่นะ นะพยายามส่องให้ชัดๆนะพี่นะนะดูเอานะพี่นะ ราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจน้องนะครับมา นี่ขอบตัดประมาณนี้นะพี่นะเอานี่ดูดู ดูชัดๆนะครับนะ นะครับเอาไว้นะพี่นะ นี่ฮะประมาณนี้เลยนะพี่นะเอานี่ครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับเหรียญรุ่นเก้านะลมเดิมเลยนะจ๊ะนะจ๊ะนะครับเอา อย่างสวยนะครับอย่างสวยนะ ส่วนตัวผมว่าอย่างสวยเลยองค์นี้นะครับนะ ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับมา โอเคผ่านไปมาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ อี พี นี้นะพี่นะ หลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะฮะนะ นะครับเนื้อออกทองแดงเลยนะพี่นะเนื้อจัดมากเลยนะครับนะนี่นะเนื้ออย่างนี้เขาเรียกว่าโอ้โหนะนี่ ถึงยุคนะถึงแน่นะผมว่านะนะด้านหลังจะเป็นท่าหล่อนะพี่นะเตารีดเอนะทวดนะครับวัดช้างให้ดูฮะเนื้อนี่โคตรมันเลยโลหะผิวตึงพิมพ์ทรงเนี่ยโอ้โห นะครับโอ้โหดูนะพี่นะนะ นี่ฮะดูฮะโลหะดูพิมพ์ทรงนะพี่นะธรรมชาติดูฮะ โอ้โหนะครับอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ นะครับนี่ฮะดูด้านข้างใต้ฐานนะครับมีต้นช่อนะครับนะ นะดูนะพี่นะโลหะดูดิพี่นะ ดูครับดูครับโอ้โห พิมพ์ทรงที่เบ้าโลหะนะครับโอ้โหนะครับนี่ เนื้อปึกเลยนะครับ นะครับชัดเจนนะพี่นะดูฮะพิมพ์ทรงโอ้โหนะ นะครับหลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะฮะ พิมพ์ A เลยนะ เนี่ยผมดูนะนะพิมพ์ A แหละนะครับส่วนตัวผมก็ดูพิมพ์ A แหละนะครับนะเนี่ยพี่ดูนะเนื้อโอ้โห โลหะนี่ปึกเลยนะครับ พิมพ์ทรงก็โอเคนะส่วนตัวผมว่าโอเคเลยนะครับ ก็เรียกว่าชอบส่วนตัวแล้วกันนะพี่ๆดูชอบเหมือนกันก็ทักทายสอบถามราคามาได้นะครับนี่ บัวนะครับบัวเต็มๆนะครับชัดๆนะครับนี่ ใต้ฐานนะครับนี่พระหล่อก็จะมีหลุมมีหล่อบ้างนะครับเหมือนด้านหลังนะตรงนี้เป็นแอ่งนะเป็นธรรมดาโลหะหล่ออาจจะไหลไม่เต็มนะนี่ดูโลหะพี่นะนี่พี่ๆดูโลหะนะครับโอ้โหความเก่านะผมอาศัยดูธรรมชาตินะพิมพ์ทรงอาจจะเป็นรองนะเรื่องผมในการดูของผมเป็นพิมพ์ทรงอาจจะเป็นรองตำนงตำหนิอาจจะ ด้อยนิดนึงแต่ว่าผม จะพยายามดูธรรมชาตินะความเป็นไปได้นะความสวยความมันนะดูฮะพี่ๆนะอ่ะนี่ครับดูฮะ โลหะนะครับดูดูฮะโลหะ ข้างมีตะไบนะครับ นะนี่ฮะ ข้างมีตะไบนะพี่นะนี่ดูฮะ โอ้โหเนื้อหาโลหะนะครับ ดูฮะการหล่อนะพิมพ์ทรงตะไบแห้งตะไบเดิมนะครับนะ นี่ฮะด้านหลังนะครับนี่มีเขม่ามีอะไรเนี่ยตะกันดูฮะโอ้โหหลุมบ่อนะผ้าหล่อธรรมชาตินะครับ นี่เป็นแอ่งนะฮะนะ ธรรมชาติการหล่อนะบางทีบางเนี่ยบางท่าน อาจจะเป็นแบบ นักเล่นเซียนแบบมีเบอร์เบอร์หน่อยนะมีมี อะไรมีชื่อเสียงหน่อยก็จะว่าถ้าเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าดูง่ายนะก็ว่ากันไปนะความรู้ของเขานะเครดิตของเขาเขา ว่าได้นะอย่างเราอาจจะบอกไปก็อาจจะไม่มีคนเชื่อนะ อาจจะดูขำๆไปเนี่ยผมก็ส่วนตัวผมว่าโอเคดีนะมันก็เป็นไปได้นะเพราะว่าพระหล่อมันเทอาจจะโลหะอะไรไม่เต็มนะนี่นะครับเบสิกในการดูเขาว่ากันอย่างนั้นนะอ้าวนี่ดูฮะโลหะนะครับด้านหลังนะพี่นะเอาดูว่าเนื้อโอ้โหนะพี่นะ แม่จ๋าเลยนะอย่างเงี้ยโอ้โห รีบจับโทรศัพท์ ทักถามราคามาให้ไวเลยนะโอ้โหนะพี่นะเอาชอบใจทักทายสอบถามราคาอ่ะนะครับเอาวันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันมีมาให้ชมประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ นะครับกับช่องของผมช่องน้อยๆนะสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมจบนะฮะและที่กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ พี พี เอฟ ซี นะครับผู้มีอุปการะคุณนะครับอุดหนุนเป็นกำลังใจนะครับก็ กราบขอบพระคุณอย่างสูงไว้ณที่นี้ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตกลับลาไปก่อนครับไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ขออนุญาตกล่าวคำว่าโชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ